ตอนนี้เราก็ถึงกันที่โรงแรมปฐมนิเทศแล้วนะครับผม นี่ครับอาหารเที่ยงของเรานะครับก็จะมีซูมมีไก่ทอดลาบแล้วก็มีแฮมแล้วก็สลัดผักครับ เยี่ยมมาก นี่ครับเต้นกลางฮอครับ อะไร อะไรครับ
เนยใต้หก
อะไรครับ
เสื้อน้ำตาลฮะ
เฮ้ย แมคโดนัลล์ ถูกต้อง ป๊อกป๊อก ป๊อกป๊อก คอมพานี เซเว่น เซเว่นปู ถูกต้อง พึ่งเฮ้ย เอ้ยสวัสดีครับเอ้ยไอเฟลครับไอเฟล โอเคครับตอนนี้เราก็เป็นธีม ห้องน้ำนะครับ นะครับทุกคน
ใช่ครับนอกจากน้องๆจะแต่งธีมมาแล้วพี่ๆก็ต้องแต่งด้วยนะครับ
โรนัลโด เฮ้ยทำลายฐานนี่ฟาวฟาวฟาวเอาไปเงียบๆเราไปเงียบๆ โอ้ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรอย่าเหยียบก็พอเอาเลยครับ โอ้โหนิดเดียวครับโอ้โหโรนัลโดคนนี้ โอ้นิโก
กลับด้าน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  ไม่ใช่ นี่ เอาใส่คู่กันหน่อย
ตอนนี้เราก็อยู่ฉากสุดท้ายของ EY แล้วครับ สวัสดีครับ ครับ จริงๆแล้วผมเป็นยูนิคอร์นบริษัทครับผม
นะครับเพราะว่า
ขออนุญาตให้เวทีกับน้องตูนนิดนึงนะพอดีน้องตูนอยากโชว์ beatbox นะอยู่ดีๆนะ
ขอแดนเซอร์สักคนได้ไหมครับ พี่ ผมจะ beatbox นะครับถ้าผม beat เร็วพี่ต้องเต้นเร็วถ้าผม beat ช้าพี่ต้องเต้นช้า
มีท่าเต้นให้พี่เปล่ามีท่าเต้น
มี
ไหนเต้นยังไง
โอเคพอใจนะ ล้างใหม่ด้วยนะ
อีกรอบนึง
เอาอีกครับ หมด